สวัสดีพี่น้องยายอรชาแนลเด้อ โอ้ยมื้อนี้สิมาเก็บผักสลัดไปกินกับลาบ ผักในต่างแดนนี่พี่น้องมันหนาวแล้ว หนาว หนาวแล้วมันสิได้ทนได้ส่ำใดแต่ว่าผักพวกนี้มันทนหนาวเดะพี่น้อง อืม บักถั่วข้อยปลูกไว้ก็บ่ บ่อันนี้ดอก บ่ขึ้นดอก มะเขือเทศก็สิทนหนาวได้บ่ มันสิบ่ตายก่อนบ่พี่น้อง ข้อยปลูกดอกดาวเรืองบ้านเรา ผักชีก็มะหยองมะแยงผักอันนี้ สะแงะอันนี้ผักมิ้นบ้านเรานี่ งามอยู่พี่น้อง ขึ้นแตกดีคัก อันนี้ พันธุ์บ้านเรา อันนี้พันธุ์บ้านประเทศนอก มะยอมมะแยมนี่ พริกกล้าไว้มันก็บ่ขึ้นดอกพี่น้องมันหนาว บักถั่วสตรอเบอรี่ ปลูกถิ้มไว้มันก็ ต้นหอม ต้นหอมนี่งามอยู่พี่น้องข้อยเก็บไปคั้นส้มหลายเที่ยแล้ว ต้นหอมนั่นหัว อั่น อันนี้ อันนี้หัวเรนดิชนี่แดงแดงแดงนี่พี่น้อง หัวเรนดิช ใหญ่แล้วล่ะ หนาวแล้วพี่น้อง ลมหนาววืนวืนมา หนาว พู้นน่ะลมหนาว ลมคักลมแหน่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ลมหนาวมาแล้ว ยายอรเก็บสลัดเด้อพี่น้องนะ กรอบกรอบ ไปกินกับลาบ อืม กรอบคัก กรอบคักพี่น้อง หนาว พอได้กินอยู่ผักอันนี้มันบ่ตายง่ายดอก อืม พี่น้อง มันก็ระเบียง ป่าหญ้า อืม หัวนี่ก็ กำลังขึ้นพี่น้อง สิได้กินอยู่ หัวแลนดิสนี่ อืม นี่พี่น้องต้นน้อยๆเตี้ยๆก็เป็นหัวแดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ฝากฝังไว้นำแหน่เด้อจ้า สะใภ้ในต่างแดน